สวัสดีครับ และเราก็มาพบกันอีกครั้งในสาระน่ารู้ของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ในบทที่สองกันครับ สำหรับในบทนี้เราจะมาเรียนรู้กันในสามประเด็นซึ่งได้แก่ การเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล การใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล และระยะเวลาในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลครับ ในประเด็นแรก เรื่องของการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนั้นสำคัญที่สุดคือต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล และการเก็บรวบรวมข้อมูลต้องเก็บเท่าที่จำเป็น ภายใต้วัตถุประสงค์อันชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญห้ามเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่น ที่ไม่ได้มาจากเจ้าของข้อมูลโดยตรง นอกเสียจากว่าเราได้มีการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบแล้ว หรือเป็นการเก็บที่ไม่ต้องขอความยินยอมครับ การที่จะเก็บข้อมูลนั้น เราต้องแจ้งให้เจ้าของข้อมูลทราบก่อนล่วงหน้าทุกครั้งในประเด็นต่อไปนี้ครับ ในประเด็นถัดมาเป็นเรื่องของการใช้หรือเปิดเผยข้อมูล การใช้หรือเปิดเผยข้อมูลผู้อื่นนั้น จะกระทำได้และชอบด้วยกฎหมายก็ต่อเมื่ออยู่ในขอบเขตดังนี้ เราในฐานะที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพ ต้องเกี่ยวข้องกับการใช้ข้อมูลละเอียดอ่อนของลูกค้า ซึ่งเราสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นโดยชอบด้วยกฎหมายได้ ถ้าอยู่ในขอบเขตดังนี้ สำหรับประเด็นสุดท้ายในเรื่องของระยะเวลาในการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนั้น ข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องเก็บตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หรือหากกฎหมายไม่ได้กำหนด ก็ให้เก็บไว้ตามความเหมาะสมนะครับ และ BDMS ของเรานั้นกำหนดระยะเวลาในการเก็บข้อมูลดังนี้ ข้อมูลลูกค้าจะเก็บไว้ไม่เกิน สิบ ปี นับจากวันที่ลูกค้ามาใช้บริการครั้งสุดท้าย ข้อมูลพนักงานจะเก็บไว้ไม่เกิน สิบ ปี นับจากวันที่พนักงานท่านนั้นพ้นสภาพจากบริษัท และข้อมูลผู้สมัครงานจะเก็บไว้ไม่เกิน หนึ่ง ปี นับจากวันที่มาสมัครงานครับ เมื่อครบระยะเวลาที่กำหนดแล้ว เราต้องทำลายทิ้ง โดยไม่ให้เหลือสภาพที่สามารถระบุตัวตนได้เลยนะครับ สุดท้ายขอฝากข้อควรจำที่เป็นประโยชน์ของ PDPA ในบทที่สอง ในสามประเด็นหลักๆดังนี้ครับ และนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญของ PDPA ในบทที่สอง และเรามาพบกันใหม่ในบทถัดไปนะครับ สวัสดีครับ